จะเป็นฝากตามสแกนและกัลยาครับคุณลุงก็ทำเรือ
สัญญาใจ
สัญญาใจแล้วก็ผมเพราะธนบุรี
ครับผม
อ่ะแล้วจะเปลี่ยนจากธนบุรีหรือยัง
เปลี่ยนอะไร
อ่ะเปลี่ยนเป็นเพราะผัดไทยดิ
ได้เสร็จยังบ้านพี่
อ่ะ ต้องสั่น ฉันที่ระวังน้ำหล่น
แล้วตกลงไอ้ที่
และพรุ่งนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ
ข้าวสารตกลงเอาเปล่า ที่ข้าวสารที่พี่ลงมา
กับทีมงานทางด้านการเหลาเป็ด นี่นะ
อยาก
อ่า
อยากอยากได้
เราจะสลับสับเปลี่ยน
ท่านโตหัวหน้าเป็ดบอกมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลงมาเช็คให้ดู
อ๋อ คุณดูไม้สูงใช่ไหม
เออ
เออ
ลูกลูกศิษย์อาจารย์สมพงษ์
อ๋อ หลานคุณเก่งทุกคน
หลานทุกหลาน
อ่า เออนี่ ก็เป็นศิลปินทางด้านรูปแบบของทางด้านการแสดงขอบคุณเฮียเบนเตอร์ไทยด้วย นี่ครับยกป้ายลงมาดิเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีขอบคุณคุณชายด้วย
คุณชายเย็นเขียว
อ่าเย็นเขียว
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับอาหารนะครับแล้วก็ของฟรีจากอาตุ้มกัลยาด้วย
ครับผมอร่อยมากครับก๋วยเตี๋ยวคุณตุ้ม
ครับผม
สุดยอดจริงๆเป็ด
เมื่อกี้จัดให้เกาเหลาเป็ดไปแล้วสามสิบกล่อง
โอ้โห
นะครับขอบพระคุณอาตุ้มด้วยนะครับ
แล้วจะรีบกลับไปไหน
ขอบพระคุณพี่ดาวเพชรเกษมเมื่อกี้ซูชิไปไหนแล้วครับซูชิ
อ๋อ มาแจกเต็มสิงโตป่ะ
มาต้องมาแจกเนี่ย
อ่านี่ นะ
เดี๋ยวเราชมนะครับ
นี่นะ นะอ่า
พี่ครับสวัสดีครับ
นี่ฮะ ตอนนี้ขึ้นไปด้านบนแล้วใครเป็นโรคหัวใจระวังสักนิดหนึ่ง เพราะว่ามันเสียวจริงๆครับ นี่นะไม้แบบนี้ เป็นอีกไม้หนึ่งครับ ศิษย์วัดเชิงหวายหรือว่าศิษย์เชตวันกับคุณเจินป้าคุณสุข และคุณครูคุณจักรครับนี่ครับ ออกก่อนจากทางฟ้าจับให้เสมอ
สายตาจับจ้องครับ
เอาแล้ว โอ้โห สี่ชั้นบนโอ้โหมันแฝงไปแบบนี้ครับ เอาแล้วครับ หมอมาจัดให้ตลอด
ฮะ
เย็นๆครับ
คนมันน้อย
ดูไม่ได้อีกแล้ว
แต่มันกล้าเล่น ไม่โคตรกล้า
เจอครับตัวสามจืดไปแล้วครับ สี่รอบอีกตัวหนึ่งครับ
ไม่โคตรกล้าเล่นเลย
โอ้โห เบาครับน้ำหนักอยู่เยอะ เสียงตบมือ วันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งครับ
ก็แพ้อ่ะ
ครับแล้วก็ทีละเด็กตัดเป็นเสมอขอบคุณเสียงตบมือดังๆครับเป็นกำลังใจให้วัดเชิงหวาย
โอ้โหสุดยอดครับ
สิบเจ็ดตะวันนานๆจะได้ดูสี่ชั้น
มันกล้าเล่น
โอ้โห
นี่มันแฝงเปแบบนี้
ไม่แต่ว่ามันก็กล้าเล่นนะพี่
ย้อนยุคไป
ครับผมนี่ฮะก็
กล้าเล่นอ่ะ
โอ้โหคุณพ่อคุณแม่นักดนตรีก็เรากราบขอบพระคุณทีมงานวัด ดงหวาย ชมกันต่อครับ ลองดูนะครับลองเลียนแบบนะครับ ต้องแตงกวา ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เอาตบมือเลย
โอ้โหนี่เขาเรียกแรงโน้มถ่วงนะพี่ไงแรงโน้มถ่วงเอาถ่วงเด็ก
สูงสูงสูง
โอ้โห ถึงสองคน
เสียงตบมือเป็นกำลังใจสักครั้งได้ไหมครับ
โอ้โห
วันนี้โดนทั้งนั้นเลยครับแต่ละไม้แต่ละไม้เนี่ย
นะครับ
หนักนะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านดูว่าเขาจะเอาขึ้นยังไง
ใช่ครับ
เราเอาขึ้นบนหัวคนแป้น อ่า
มันขึ้นไปได้แล้วมันจะตั้งยังไงนะพี่
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
นะครับ
นี่ครับคือโบราณเขาเล่นกันแบบนี้นะ
โอ้โหนี่แบบฉบับโบราณโบราณเลย
อ่า อ่าสมัยอดีตเนี่ยเขาขึ้นกันแบบนี้
สามสิบปีขึ้น
ครับ
ไม้นี้
ต้องมีสามสิบสามสิบห้าปีนะ
ได้เลย
อ่า
นะครับ
เพราะตอนนี้ผมก็หลักหกครับ
แล้วก็หายากครับแบบฉบับ
ครับ
การแสดงแบบสิงโตโบราณ
อ่า
นะครับ
วิธีการเอาขึ้นเดี๋ยววิธีการเอาลง
ใช่ครับ
อ่า
เออเอาขึ้นก็ว่ายากและเอาลงอีก
อ่า
อ่าขอบคุณนะครับอ่าพี่ศรีสุข
ครับ
นะครับนี่มอบซูชินะครับ
ไม้แป้นครับภาษาสิงโตเรียกไม้ ว่าเออไม้จัดลิเกอ่ะ
อะไรนะครับ
ไม้จัดลิเก
อ๋อ
อ่าไม่ใช่หัวลิเกนะ
ไม้ไขว้ใช่ไหม
อ่า นั่นแหละไม้ไขว้ไม้
อ๋อ
จัดลิเกเขาเรียกกันนะ
ครับผม
หาดูยากผมบอกเลยหาดูยาก
ใช่ครับ นะครับนี่ก็คือย้อนรอยถอยหลังไปนี่ที่สมัยก่อนมีแพตรงนี้
อ่า ครับ
หน้าธนาคารโรบินสันไอ้หน้าห้างโรบินสัน
อ่าใช่สมัยก่อน
ใช่ไหมครับ
อ่า หลายๆคณะครับที่
นะครับได้ผ่าน
ได้เอามาอ่าได้มามาชมไม้แบบนี้
ครับผม
ก็อย่างที่คุณพ่อดนตรีได้บอกไว้
ก็ไม้แบบนี้นะเราจะเห็นกัน ในช่วงเวลาทำการแสดงหรือว่าการโชว์ที่จะหาดูยาก
ครับผม
วันนี้เป็นกรณีพิเศษขอบคุณครับทุกคนเลยนะพี่น้องเรา
ครับผม
เอฟ ซี วันนี้มาชมสิงโต นี่นะ แต่ละคนที่อาสาสมัครกู้ภัยแต่ละคนที่เดินทางมาช่วยกันครับนี่เมื่อกี้เลยวัดสูงสุดเข้ามา
มาครับ
เนี่ยคุณบุญธรรมของ พ่อพ่อใหญ่ผม
ครับผม
นี่วันนี้ก็เดินทางมา ขอบคุณ ไม้แบบนี้ขึ้นไปนะครับน้องๆหนูๆประสบปัญหาจุดที่ยากเฉพาะการที่ เรา
เออแล้วก็มีมีท่านนะพี่บอยวัดขุนจันทร์
ครับผมอ๋อเสียบอย
นะครับ เอ่อคุณบอยวัดขุนจันทร์
อ่าคุณบอยกินข้าวหรือยังครับคุณบอยทางวัดดงหวาย
ครับผม
นะครับขอบคุณคุณดำด้วยเพื่อนรัก
คุณบ
นี่นะครับก็มีศิลปินด้วยกันจอยก่อนก็เล่นสิงโตมาด้วยกันเหมือนกันทุกเรื่องนะนี่นะครับเราก็ถือว่าตรงนี้เป็นการถ่ายทอดและบอกกล่าวเราไม่ได้เก่งนะ
ก็คือเรารู้
เรา เราเอายุคที่เราเล่นน่ะ
ครับผม
เรามีการแข่งเมื่อไหร่เราไปเล่นที่ไหนเรามีพี่น้องเรามีครูบาอาจารย์
ใช่
ไม้กระบอกแต่ละคนมีเพื่อนมีพี่มีน้องกันทุกคน
ครับ
จนเดี๋ยวนี้มาดูลูกหลานผม
เป็นไงครับ
เก่งทุกคน
นี่
ยกเว้นผม
นี่
ใครจะไปกล้าขึ้นแข่งผมอ่า
นะครับแต่ละท่านที่ขึ้นไปนี่เขาเรียกว่ามืออาชีพ
อ่า ถูกต้อง
นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าไม้จาริเกแบบนี้
ใช่ไหมครับ
แบ่งเปไปแบบนี้ และก็ขึ้นไปและเดี๋ยวดูว่าเขาจะเล่นอะไร
เดี๋ยวจะทำอะไรต่อครับพี่นูนครับ
อ่านี่มาโดนมาโดนบอกพี่นูนเคยเป็นเด็กย่อง อ่า
ผมกำลังนั่งดูนึกถึง
ก็คือว่าทำไปอยู่อยู่ทุกอย่างต้อง safety
ต้อง
นี่ครับ
ต้องชำนาญนะ
แต่ อ่า
ดูประกอบอย่างนี้ต้องชำนาญ
นี่วันนี้ขอบคุณโตต้าหัวใหม่ๆที่เขาลงทุนสร้าง เป็นแสนนะครับ
ครับสมงาม
ผมบอกให้ หัวตัวนี้ก็เป็นแสนนะ
อ่า
นี่ครับขนม้าขนถัง ผางโบราณนี่ครับก็เป็นภาพที่ประทับใจครับแต่ก็ชื่นชมนะ ทีมงานสิงโตที่มีโอกาสเดินทางมาร่วมกันพรุ่งนี้เป็นเกาเหลาเป็ด
ครับ
ส่วนเป็นเด็ดสายไม่ต้องพูดถึงแล้ว
อ่าทีมงานถึงปู่คุณ
ถูกต้อง
อ่า
แล้วมีไม้ลายมือดูอยู่แล้ว
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่ครับพรุ่งนี้เราก็มาเล่าขานกัน เอฟ ซี ต้องมาแต่วัน
ครับ
มาดูเขาติดตั้งอุปกรณ์
อ่า
นี่ครับก็ถือว่าเป็น รูปแบบของการแสดงแต่ เขาเรียกว่าไม่ได้แข่งขัน เป็นการเทิดพระเกียรติต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราท่านสกวีรเสกวัฒนามงคลหรือว่าพี่นิ่ม
ครับผม
นี่ครับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ นี่ครับ ครับต้องขอกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีประเทศสายต่างตน ขอบเสื้อสวยๆนะ
แล้วก็ ลูก
ผมตั้งเลย ทีมงานศาลเจ้าพ่อพระเพลิง
ครับผม
นะครับผมกราบขอบคุณมากและทีมงานพี่น้องเราอาสากู้ภัย
อ่า
ทีมงานของเอ็กโกบอ
ครับ
ตอนนี้สิงโตขึ้นไปสี่ตัว
สี่ตัวแล้ว
ด้านบนนี้อ้าวด้านนี้สองด้านนู้นสอง
อ่าแล้วเดี๋ยวจะขึ้นตรงกลางอีก
โอ้โห
อ่า เรายังเรายังไม่บอกเรายังไม่บอก
ขอบคุณ มันมัน ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ
มาจากดูเกาหลีแล้วเกาหลี
ก็ผมผม
นะ
ยืนดูอยู่เนี่ย
ครับผม
นึกถึงอุตรดิตถ์แต่เราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อคณะ
อ่ะ ใช่
อ่า
ผมก็มีชื่อให้ดู
ครับ
บางคนคุณดูสังเกตเห็นนะ ก็พี่ๆน้องๆเราเนี่ยคุณน้องสิงโตศรีสะเกษเนี่ยก็มาขอดูจากเราเราไม่ห่วง
ครับ
ก็ไปได้เลย
ช่วยกันเลย
ก็เอาไปเผยแพร่ว่าคนไทยเนี่ยมีโอกาสการแสดงแบบนี้ ยินดีกับวัดเชิงไวหรือว่าศิษย์เวตวัน
อ่า
นี่ครับขอบคุณโตต้าขอบคุณ
ครับ นำผลงานดีๆ
ถูกต้องครับนี่
อ่า
มันเป็นเอกลักษณ์ของคณะตัวเอง
ครับ
ที่สร้าง ชื่อเสียงกันมา
ครับ
ตั้งแต่รุ่นพ่อ
อ่า
รุ่นปู่ย่าตายาย
จนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
เขาเรียกว่าเราไม่ลืมรากเหง้า
อ่า
สิงโตอยู่คู่ไม้กระบอกเกิดมา
ใช่
จะเป็นการเทิดพระเกียรติ
ครับ
ท้องสนามหลวง
อ่าท้องสนามหลวง
อย่างชิงแชมป์หลายๆครั้ง
สมัยก่อนที่ห้าธันวา
ถูกต้อง
ต้องเล่นที่ท้องสนามหลวง
ถูกต้อง
เป็นร้อยคณะเลย
นี่ครับ
อ่า
นะเราคือหนึ่งในนั้นครับเราก็ดีใจแล้ว
เราก็
นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เรารักษาตำนาน
ครับ
ไม้แบบนี้
อ่า
จากรุ่นคุณดำซึ่งเป็นปู่
เป็นปู่แล้ว
รุ่นคุณพ่อ
อ่า
นะ
อ่า
เจ้าภู
อ่า
ตอนนี้รุ่นลูกแล้ว
ครับผม
นี่เขาเรียกว่าฉายาเขา
อ่า
มังกรสถานฟ้า
เอ
นี่นะครับ และเดี๋ยวจะนี้ ยังมี ทางด้านการแสดงอีก
ครับผม
เดี๋ยวเขาลงจากตรงนั้นก็จะรู้ชุดนี้
อ่า
และเดี๋ยวจะมีพลุ
โอ้โห
และจะมีหอก
อ่า
และจะมีมังกรต่ออีกโอ้โห
เยอะแยะมากมาย
อยากรู้ไปกัน
อ่า
นี่หิวก็กินลูกชิ้นตรงนี้ได้
ครับ
เออนี่ซื้อน้ำตรงนี้เนี่ย
อ่า
อร่อยอร่อย ความสวยงามครับเก็บภาพแห่งความประทับใจ
ครับผม
นี่เขาเรียกไม้ไขว้แบบนี้ นะ
หาดูยากครับ
บางทีเราก็ไม่อยากเอ่ยชื่อ
อ่า
บางคณะหรืออะไรเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็น
ภาพ
ใช่
จะเป็นเพราะเขาดัง
คุณรู้จักของเติมไหม
อ่า อ่าของ
เห็นไหม ศิลปินเนี่ยพอเอ่ยชื่อปุ๊บแล้วโอ้โหเขาสุดยอด
อ่า เขาเป็นศิลปินชื่อเสียงดัง
ใช่ ไม้ไขว้แบบนี้
ครับ
นี่ครับ วันนี้เขาส่งใครขึ้นไปเล่น
จะมีเสียงเติมแล้วก็
อ่าคุณตู้อ่า
ตายอะไร
ใช่เห็นไหมล่ะ
อ่า
ยุคนี้สมัยนั้นเองก็สืบสานกันมาเรื่อยๆแต่ผมยกย่องนะ
อ่าเป็นเป็นรุ่นรุ่นแล้วก็ อ่ามาถึงคุณสงไปสูง
ยกย่อง
อ่า
คุณสองกับผมที่เดินไปด้วยกัน
อ่า อ่า
นี่ครับไปก่อนอาจารย์โด่งก่อนเนี่ย
อ่าได้
นี่ครับก็เป็นเอกลักษณ์
ครับ
ในรูปแบบตรงนี้ทุกครั้งที่เรายืนอยู่ตรงวงเวียนใหญ่
ครับ
ด้วยบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
มีก็ห้าหกปีสามเป็นระบบที่โดนนะ
ใช่
เออ
เออ
นี่ชมกันต่อครับ
โอ้โหไม้แบบนี้ห้ามพลาด
อ่า
นี่นะครับ นี่เรียกไม้ไขว้แบบนี้นี่คือหนึ่งในตำนานของวงการสิงโตไทยที่ทั่วโลกนะครับไม่กล้าเล่นอ่ะ
ครับ
เล่นแบบนี้แล้วสูงแบบนี้ต่างชาติไม่เอา
ไม่เอาครับ
ครับผม
นี่ครับ
นี่ครับ
ผมฝีไม้ลายมือของเขาครับ
โอ้โห ขอเสียงตบมือให้นักแสดงสักครั้งไปเลยครับ ย้อนอดีตกลับไปกับวงการสิงโตไทย วันนี้เขาจะบอกทุกเพจบอกหมดเลยนะย้อนอดีตกลับมาเมื่อสามสี่สิบปี
ใช่เขาเล่นแบบนี้เลยครับ
ถูกต้องครับ นี่นะครับควา สวยงามของจริงเลยเนี่ย เออ
ปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่หกสิบ
ย้อนยุคกลับไปให้ดู
จะถึงปีใหม่แล้วไม่กี่วัน โอ้โหดูนะครับไม้มันโยกคนนึกสภาพดูแล้วกัน
ใช่
เวลาเขาขึ้นไปไม้มันดีดไหม
หายอย่างนี้
และข้างล่างมันเป็นแค่สี่แยก
อ่า
สี่แยกอยู่ด้านบนแล้วฐานขึ้นไปวาง
ครับ
น้ำหนักมันอยู่ตรงไหน นี่แหละครับ มันยากตรงนี้แหละครับว่าเขาต้องวางให้ดี การเทไม้ขึ้นไปต้องผ่านตรงไหนต้องยกขึ้นไปตรงไหน จับตาดูให้ดีครับ เฮ้ยโอ้โหเอาแล้วตบมือดังๆครับ ไวขาเดียวครับแบบนี้ครับโอ้โห เออ โอ้โห ศิลปินครับวันนี้ วัดเวตวันวัดสวนหวาย ขอเสียงตบมือให้ศิลปินหน่อยครับ บรรลุผู้มากความสามารถอีกหนึ่งท่านและอีกหนึ่งคณะ วันนี้
มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชม
เราต้องขอบคุณทั้งสองคณะ
ครับ
นะฮะ
ขอบคุณงานลูกเจ้าพ่อพระการ
ถูกต้องเจ้ายักษ์
อ่า
นี่ครับ ขอบคุณเสียงดีจากทีมงานต้นตะกร้อธีรเสกวัฒนมงคล
ครับ
ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเขาจะเก็บตรงนี้ลง
ยัง
นะฮะเดี๋ยวจะมีไม้หมุนอีก
อ่า ครับ
เขาบอกไว้เลย นี่ผู้แสงสีเสียงนี่เขาจัดให้ตลอด
อ่าวันนี้จัดให้
นี่ครับกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี
ครับผม
นะทำการไลฟ์
อ่า
นี่นะครับ
ขอขอบคุณครับคุณไต้คุณเป้
มันก็เป็นข้อมูลที่เราขอบคุณป๊อปปักทนด้วย
ครับ
น้องรักผม นี่ครับเซียนพระเครื่อง
ครับ
มีอะไรกรอบสวยๆกรอบเงินเขาเลยนี่ป๊อปปักทน นี่ครับบางคนถามว่าเรารู้ไหมเรารู้แต่เรารู้ในยุคของเรา
ครับผม
นะถ้าย้อนกลับไปอีกร้อยปีดูไม่ทันนะ
ไม่ทันละ เอาเอาแค่สามสิบห้าปีพอ
อ่า นี่ตอนนี้ก็เข้ายี่สิบห้านะ
อ่า
อายุใช่ไหม
ถ้าเราตามตามกันไป
ก็เชียร์ตลอดอ่ะ วันนี้ขอบคุณเสียงจากใจ
ครับ
นี่ครับก็ไปอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่กัน
เพราะว่าสายบ้านสแก
ครับผมแล้วก็นั่นแหละมันด้วย
ครับแรงกลาง
นี่ ครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
จับตาชมกันต่อครับ
โอ้โห นี่คุณรู้ไหมมันลำบากตอนไหน
เนี่ย
ตอนหางสิงโตนี่แหละ
ถูกต้อง
นี่นะอันตรายนะครับ
ถ้าลมมันพัด
ถูกต้องครับ
หางมันจะไปเกี่ยวกับปลายแป๊บ
ถูกต้อง
อ่า
เนี่ยต้องดูให้ดีครับ
ความลำบากมันอยู่ตรงนี้
ทิศทางของลมการวางตัว
ครับ
นี่ครับทำไมเขาต้องปรับอยู่ตลอด
อ่า
ต้องดูว่าลมมันจะไปทางไหน
ครับ
ทิศทางของลมหมุนหาทิศ
อ่า
นี่ครับที่เขาหมุนเนี่ยก็หมุนหาทิศ
ใช่
ด้านล่างก็สวยครับ ใครที่อยู่ตรงนี้มีโอกาสได้ชม
โอ้สุดยอดครับ
การเทิดพระเกียรติที่
ใหญ่ครับ
ท่านสกธีรเสกวัชรมงคล
ครับที่นี่ตัวบอ
ทางอาจารย์เข้สหายจากคน
เฮ้ย
แหม โอ้โห
จะลำบากตอนหานี่แหละ
นี่แล้วแต่ละไม้แต่ละดอกออกมานี่มันตัก ขอบคุณ
จะไม่ตบมือสักครั้งเลยครับ
กำลังแรงใจ ชาวบ้านสาย คุณจักร ดู
ครับ
งานเตอร์ต้า
ครับผม
งานใหญ่โอ้โหดูแลที่คุณอยากได้
ครับ
จอมลงทุนโอ้โห
น้องที่น่ารัก
นี่
สุดยอด
โอ้โห แหม โอ้โหถ้ารู้แท้จริงเสียงมันด้วยตรงนี้เลยนะ
โอ้โหมาถึงตรงนี้เลย
โอ้โหนี่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่มีโอกาส มาชมการเครื่องแบบของวัดเชิงฝ่าย หรือว่าติดเตตะวัน นี่ครับพิธีนี้ครับที่ พี่น้องเรา ท่านสกธีรเสกหรือว่าพี่นิ่มจะถวายเทิดพระเกียรติให้กับองค์สมเด็จ